ภาษาพาที บทที่สอง ภูผา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สอง พออูภู ผออาผา ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง พออูภู ผออาผา ภูผา พออพอไม้เอกพ่อ มอแอแมไม้เอกแม่ หออาหา หอไอไหไม้โทให้ ดอไอไดไม้โทได้ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล รออะกอรัก พออูภู ผออาผา ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา รักพ่อรักแม่ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ก อ่านว่าก จ อ่านว่าจอ ด อ่านว่าดอ ต อ่านว่าตอ ด อ่านว่าดอ ต อ่านว่าตอ บ อ่านว่าบอ ป อ่านว่าปอ อ อ่านว่าอ ข อ่านว่าขอ ผออ่านว่าผอ สออ่านว่าสอ หออ่านว่าหอ งออ่านว่างอ พออ่านว่าพอ พออ่านว่าพอ มออ่านว่ามอ รออ่านว่ารอ ลออ่านว่าลอ อ่านเลขไทย หนึ่ง อ่านว่า หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สอง อ่านว่า สอองอสอง สาม อ่านว่า สออามอสาม สี่ อ่านว่า สออีสีไม้เอกสี่ ห้า อ่านว่า หออาหาไม้โทห้า อ่านแจกลูก กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู อ่านสะกดคำ ดี ดออีดี รี รออีรี ปู ปออูปู ภู พออูภู พา พออาพา ลา ลออาลา ผา ผออาผา ฝึกอ่าน พออูภู ผออาผา ภูผา มออามา หออาหา มาหา ตออาตา ดออูดู ตาดู ปออูปู นออานา ปูนา ออาอา รออีรี อารี ดออีดี จอไอใจ ดีใจ อ่านคล่องร้องเล่น รอบนี้สะกดก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะอ่านแบบไม่สะกด พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน พออูภู ผออาผา เพื่อนภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ภูผาดูแลใบโบก พออูภู ผออาผา ภูผา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ภูผาดูแลใบบัว พออูภู ผออาผา ภูผา มออีมี พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน ขออางอขางไม่โทข้าง ตออัวตัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชออือชือไม่เอกชื่อ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ชออือชือไม่เอกชื่อ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก อ่านพร้อมกันแบบไม่สะกดนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก